ใครมีปัญหาแบบนี้บ้างคะนะคะ อยากลดน้ำหนัก อยากลดไขมัน ส่วนคนส่วนมากจะคิดว่าต้องออกกำลังกายเยอะๆต่อวันถึงจะลดน้ำหนักได้นะคะ เต๋าเองนะคะ เป็นคนหนึ่งที่ออกกำลังกายเหมือนกัน แต่ไม่ได้ออกหนัก ออกแค่ 10-15 นาทีเอง ทำไมถึงลดได้นะคะ วันนี้จะมาบอกเคล็ดลับดีๆนะคะ ไม่ต้องเชื่อนะคะ แต่ให้ลองคิดตามนะคะ ไม่ต้องเชื่อ <laughs> ไม่ต้องเชื่อเต๋านะคะ ให้ลองคิดตามว่าตัวเองทำแบบนี้หรือเปล่า เพราะว่าตัวเต๋าเองก็เคยเป็นมา ก็เคยทำอย่างนั้นเหมือนกันนะคะ ก็คือนะคะ หนึ่ง กินน้ำตาลมากเกินไป กินน้ำตาลมากเกินไปต่อวัน เราไม่ลดหวานนะคะ เราไม่ลดหวานเลย แต่เราอยากผอมนะคะ มันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะผอมนะคะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่น้ำตาลเข้าไปในร่างกายเยอะๆค่ะ ของเรา แล้วก็เก็บสะสมเป็นไขมันเหมือนเดิม ฉะนั้นออกกำลังกายเยอะๆ แต่ยังไม่ลดน้ำตาลเลย ก็ไม่สามารถที่จะผอมได้ อันนี้ฟันธงนะคะ ฉะนั้นเราต้องมาลดที่น้ำตาล ไม่ใช่ว่าให้เราหยุดกินน้ำตาลนะคะ น้ำตาลก็มีประโยชน์ต่อร่างกายของเรา แต่ให้เราลดน้ำตาลลง เพื่อที่จะออกกำลังกายแล้วได้ผลนะคะ เพื่อที่จะออกกำลังกายแล้วเอาไขมันออกมาได้นะคะ ถ้าเราไม่หยุดกระตุ้นฮอร์โมนอินซูลิน ร่างกายของเราก็สะสมไขมันไปเรื่อยๆค่ะ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมเอาไปทำกันนะคะ เคล็ดลับดีๆจากเต๋าค่ะ เป็นหนูทดลองให้เจ้าเลยเด้อ ไปละค่ะ บ๊ายบาย